ฟักยัดไส้เหรอ
ครับผม
<laughs>
ให้พัตเตอร์กินได้ครับ เอาแช่เกลือไว้ก่อนนะคะเขาเขาจะนิ่มนะคะ นี่นะคะ
อ๋อ ก็คือเอามาม้วนๆเนี่ยครับคุณผู้ชม
ค่ะม้วนม้วนม้วนเลยนะคะ นี่นะคะ
อืม
ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวก็จะไปเอาสตรอเบอรี่มานะ
<laughs> อ๋อโอเคครับ อื้อหือ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกหนึ่งวันที่สดใสขนาดนี้นะครับโอ้โหวันนี้แม่ยิ้มรอเลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> นี่ครับผมเห็นแม่ทำไว้นะครับคืออะไรได้แม่
อ๋อ อันนี้ฟักนะคะ
อ๋อ
ฟัก
แล้วคือเมนูอะไรครับวันนี้
ฟัก วันนี้คุณยายจะทำฟัก ฟักนึ่งซีอิ๊วนะคะ ฟักยัดไส้นึ่งซีอิ๊วค่ะ
อ๋อ
วันนี้คุณยายจะทำ
อ๋อฟักยัดไส้นึ่งซีอิ๊ว
ค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะ ฟักของคุณยายนะคะ อันนี้หมู
ฟักอะไรแม่ฟักแฟงเนี่ยเหรอ
ค่ะ ฟักแฟงนี่แหละค่ะ แล้วแต่ท่านบ้านท่านผู้ชมมีลูกแก่ลูกอ่อนนะคะ อันนี้ของคุณยายจะออกแก่ๆหน่อยนะคะแต่ใช้ได้นะคะ
อืม
คุณยายปอกแล้วคุณยายก็ ใช้ที่ปอกที่ปอกเปลือกผลไม้นี่แหละค่ะ ใส่ให้บางๆ แล้วก็เอาแช่เกลือไว้ก่อนนะคะเขาเขาจะนิ่มนะคะ อันนี้ยายก็จะโรยเกลือแช่น้ำเกลือไว้สักประมาณห้านาทีสิบนาทีนะคะ
อืม
ฟักของเราก็จะนิ่มแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ
อืมครับ
นะแล้วก็จะมีหมู หมูบดของคุณยายนะคะ หมูสับ คุณยายก็จะปรุง ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะพริกไทยป่น หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ
อืม
ยายก็จะไม่มีกระเทียมนะคะ วันนี้ยายจะมีแครอทนิดหน่อย แล้วก็ต้นหอมน้อยนิดหน่อยนะคะ ซอยใส่ลงไปเลยนะคะ สับๆแล้วก็ใส่ไปนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะ อันนี้
อ๋อที่ผมตื่นสายเนี่ยแม่ทำไว้หมดเลย
ใช่ใช่ก็แม่รอ
ยันอันนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
อ๋อสรุปว่าในนี้ก็ยังมีแครอท
แล้ว ค่ะ ก็มีซีอิ๊วขาว
มี
มีพริกไทยป่นหนึ่งช้อนชานะคะ
อ่า อืมครับ
ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะ เราจะไม่เอาเค็มมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ราดด้วยซีอิ๊วขาวของเรานะคะ นี่นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ
อ๋อ เลยกลายเป็นนึ่งซีอิ๊ว
ค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ แล้วก็จะมีผักชีไว้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะ ต้นหอม ซอยกับแครอทซอยของคุณยายนะคะ
อืมครับผม
แล้วก็จะมีไข่สองใบนะคะ นี่นะคะ
อ๋อ
มีไข่ด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวยายจะตั้งตั้งตักตั้งน้ำให้มันร้อนก่อนเลยนะคะ
อ๋อครับผม
มาค่ะ นี่นะคะ
เปิดแก๊สแล้วครับอันนี้เดี๋ยวตั้งให้ร้อนก่อนนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นะคะ
นี่ โอ้วันนี้ใช้ซึ่งใหญ่เลยนะ
ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะห่อให้ดูนะคะ อันนี้คุณยายก็ห่อไว้มั่งแล้วนะคะ
อืม
นี่นะคะ พอฟักของเรานิ่มแล้วนะคะ เราก็จะม้วนแบบนี้เลยนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ
อ๋อครับ
นี่นะคะ วันนี้ยายขอขออนุญาตใช้มือเปล่านะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ
อ๋อ ก็คือเอามาม้วนๆเนี่ยครับคุณผู้ชม
ค่ะม้วนม้วนม้วนเลยนะคะ ถ้าถ้าคุณยายใช้มีดหั่นนะคะ มันจะหนาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อย่างนี้ถ้าถ้าเราเกิดเราเอามีดหั่นมันจะหนาเกินไปนะคะ
อืม
แต่ไปแช่เกลือมันก็นิ่มอยู่นะคะ แต่มันหนา นี่นะคะ
อืม
มันจะหนามากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะม้วนไม่ค่อยได้ ต้องใส่เอาแบบที่ยายบอกนะคะ
ใช้มีดปอกผลไม้
ค่ะ ใส่เอาเลยนะคะ นี่นะคะ
อ๋อ โอ้โห
นี่นะคะ
ได้อะไรอ่ะ
อ่า
โอ้มาแล้วครับคุณผู้ชม
มาแล้วค่ะ
เด็กปิดเทอมเพิ่งโผล่หัวมาให้เห็นเนี่ย โอ้ แต่ครับ
<laughs>
ครับ
มาดูซิยายทำอะไรลูกมาเร็ว
ว้าว ยายทำอะไรเนี่ย พัตเตอร์
ว้าวโอ้ my god
อ้าว
<laughs>
พัตเตอร์กินได้ครับ
นี่ครับ ยัดไส้แบบนี้เลยครับคุณผู้ชม
แล้วไส้เหรอโอ้ my god
ครับผม
<laughs>
นี่นะคะ
เรื่องอะไร
อืม
นี่ค่ะ
เรื่องนี้มันคืออะไรอ่ะ
ฟักยัดไส้
ฟักยัดไส้เหรอ
ครับผม
<laughs>
ให้พัตเตอร์กินได้ครับ พัตเตอร์กินไหมครับ อร่อยนะครับ นี่นะครับ
ฟักยัดไส้
นี่ค่ะ คุณยายก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ
อืมครับ
นี่นะคะ
ก็จะม้วนอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็ใส่หมู
ค่ะ ใส่หมูลงไปนะคะ
ก็จะกลายเป็นยัดไส้ละ
ค่ะ นี่นะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่แม่กุ้งมาช่วยทำด้วยนะครับ <laughs> นี่เป็นแม่แล้วก็ลูกนะครับ แม่ลูกหน้าตาเหมือนกันไหมครับคุณผู้ชม มามองกล้องหน่อยสิสองสาว มา มา เงยหน้ามาเร็ว
ไม่เอา
ผมเป็นลูกเขยของแม่นะครับ <laughs> มีคุณผู้ชมแซวว่า อ๋อ ได้ภรรยาเพราะว่า อ่า ต้มจับฉ่ายนะครับ
ต้มจับฉ่าย <laughs> แม่ยายต้มจับฉ่ายอร่อยนะ
<laughs> ครั้งแรกที่ผมไปหาแม่นะครับ ติดใจต้มจับฉ่ายของแม่นะครับ
ก็เลยเอาลูกสาวมาเลยค่ะ
<laughs> ก้มหน้าก้มตานะครับ <laughs> เดินมาเที่ยวนะครับ เจ้าของสูตรตำกบของเราครับคุณผู้ชม โป <laughs> โปเดินมาเที่ยวครับ ชมนกชมไม้นะครับ ในอากาศยามเช้านี้นะครับ
เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ
เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ครับ
มาค่ะ เดี๋ยวยายจะใส่ซึ้งก่อนนะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะ หนูหยิบกระมังอันนั้นให้แม่หน่อยลูกเอามาปิดฝา นี่นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเรานึ่งประมาณ
สัก สักห้านาทีก่อนแล้วเราก็เอาไข่ใส่นะคะไข่เรายังไม่ตอกสักไข่นะคะ เดี๋ยวเรานึ่งอันนี้ไปสักห้านาทีก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไข่ใส่ใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวมีไข่ใส่ตรงกลางนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวอีกห้านาทีมาดูกันครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มาครับคุณผู้ชม ห้านาทีผ่านไปแล้วครับผม
มาค่ะ
มาดูกันครับ ห้านาที
ฟุบ
โอ
ว้า
้
วนี่นะคะ
โอ้โห หอมมาก
มาค่ะเดี๋ยวยายจะตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะนี่นะคะ
สีสัน อ๋อ ไข่ตรงกลาง
ค่ะไข่ใส่ตรงกลางนะคะ
ตรงที่ช่องว่างนะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห สองใบ
นี่นะคะ
อืม ครับคุณผู้ชม ฮ่า ดูดีครับ ดูดี
มาค่ะเดี๋ยวเราจะปิดไว้อีกสักห้านาทีนะคะ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราปิดไว้ห้านาที
ครับนะคะ
ฟุบ
ฝาซึ้งเราไม่มีก็ลำบากหน่อยนะคะ
<laughs> ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกันนะคะมาค่ะอีกห้านาทีนะคะ
โอ้โห พัตเตอร์กินไข่นะครับ ระหว่างรอห้านาทีของเรานะครับ หนูกินไข่กับอะไรลูก
ซอส
หืม กินไข่กับอะไรครับ
ซอสครับ
อร่อยไหมบอกคุณผู้ชมสิ
อร่อยสิครับ
<laughs> โอ้โห อื้อหือ
นะนะนะโอ้ my god นะ
อืม
นะโอ้ my god นะนะ
แล้วก็โอ้ อร่อยอ่ะไหม
ได้เลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปเอาสตรอเบอรี่มานะ
<laughs> อ๋อ โอเคครับ <laughs> อ๋อ
สตรอเบอรี่กับฝรั่งนะคะ
ชอบกินใช่ไหมครับลูก
ไม่งั้นครับ
อืม
เปิดไม่ได้มันตื้อหน่อยมันจะเปิดไม่ได้เลย
อืม อ่ะ พอเปิดให้ อ๋อ พัตเตอร์ ลองชิมสตรอเบอรี่สิ อื้อหือ <laughs> มาครับคุณผู้ชม ห้านาทีผ่านไปแล้วครับผม
ค่ะค่ะ จุ๊บมาแล้วค่ะนี่นะคะ
อ๋อ
ว้าว
สีสันก็จะได้ประมาณนี้
ค่ะนี่นะคะ มาค่ะเดี๋ยวยายจะ โรยซีอิ๊วก่อนนะคะ นี่นะคะ
อื้อหือ
โรยซีอิ๊วนิดหน่อยนะคะนี่นะคะ
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นนึ่งซีอิ๊ว
ค่ะ นี่ค่ะ
เสร็จเลยที่แม่เนี่ย
นี่นะคะ
สำเร็จเลยยาย
สำเร็จเลยเหรอคะ
แครอทนะครับ
ดอยอันได้ขอแท้ แท้ขอแท้ขอแท้ขอแท้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห
มาค่ะยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะ
อ๋อเสร็จเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะเสร็จเลยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตาตอนนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับผม
นี่นะคะ นี่นะคะ
อ๋อ อ๋อนี่ข้างบ้านเอามาให้นะครับ <laughs> ถั่วฝักยาวกำใหญ่ของเราครับ
กำเบลเลอร์เลยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมท่านผู้ชมสามารถให้กำลังใจผมกับแม่ได้โดยตรงโดยการกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฟักยัดไส้นึ่งซีอิ๊วสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
มาค่ะนี่นะคะ
โอ้โห
ว้าว
มีคนอร่อยกับสตรอเบอรี่อยู่นะครับ
นี่นะคะ ยายขอชิมน้ำหน่อยนะคะ
ครับ
ถ้านี่คืออะไร
ฟักยัดไส้นึ่งซีอิ๊วครับลูก
โอ้ยว่ายัดไส้มือซีอิ๊ว
อืม เค็มๆแล้วก็ หวานหวานฟักนะคะธรรมชาติหวานธรรมชาติของเขานะคะแต่อร่อยนะคะ
ไม่ไม่พูดฟักลงมาละกอสิ
หอม อ๋อนี่นะคะ
อ๋อครับพัตเตอร์ไม่ให้พูดฟักนะครับให้พูดว่ามะละกอ
อืม
อืม
เข้ากันค่ะเพราะว่า ฟักของเราจะนิ่มนะคะเพราะว่าเราใส่บางๆแล้วก็ รสชาติกับหมูเค็มนิดๆหอมนะคะ
อืม
ค่ะหอมนะคะอร่อยค่ะรสชาติพอดีเลยนะคะหอมอร่อยมากค่ะ
โห นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีไข่ด้วยนะ
ละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แม่โอ้โหเหมาะมากเลยครับ
ได้รสชาตินะคะนี่นะคะนี่ไข่
อืมแต่ไม่เหมือนไม่เหมือนเรากินต้มจืดใช่ไหม
ค่ะไม่เหมือนไม่เหมือนค่ะอันนี้เรา
อ๋อ
ได้กัดเนื้อฟักกับเนื้อหมูที่เรายัดไส้ไว้นะคะอร่อยมาก
อือหือนี่ครับคุณผู้ชมดูสีสันหน้าตานะครับโอ้โห มาเลยครับมาลองชิมกันเลยครับผม
มา ค่ะ
ถ้ากินสตรอเบอรี่นะครับ
อ๋อครับ
อืม
มาครับชิมกันเลยครับคุณผู้ชม
อร่อยค่ะ
โอ้โห ไม่เคยกินนะครับ
อืม
แม่ก็หาทำไปจริงๆเนาะ ยอดครับ
หาทำไปเรื่อย
อร่อย
พี่พัตเตอร์กินได้นะเนี่ยมันไม่เผ็ด
ได้ได้ค่ะไม่เผ็ด พัตเตอร์เอาไหมลูก เดี๋ยวยายเอาให้นะครับ
อืม
อร่อย
หมูมีรสชาติ
ใช่
หนูหมูมีรสชาติ
นี่ไงครับเดี๋ยวยายเอาให้นะครับ
อืม หวานธรรมชาติอย่างที่แม่ว่าจริงๆด้วยเหมาะมากครับ
นี่ครับอืมลองชิม เป็นไง เป็นไงครับ อร่อย
อะไรอ่ะ
โอ้ยไข่ เอาไหมครับเดี๋ยวยายเอาไข่ให้นะครับ
ไข่ไหมลูก
อืม
ไข่กับหมูนี่ อร่อย
อืม
อร่อย
นี่อันนี้ลูกอ่ะ
อื้อหือ หมูว่ามีรสชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ บางทีฟักนึกอะไรไม่ออกก็ต้มจืดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ถ้าต้มจืดเอาร้อนเหรอลูกยายก็ยายเป่าแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ทำง่ายๆนะคะ ฟักเราก็ผ่าครึ่งแล้วก็เอาเม็ดออกนะคะแล้วเราก็ปอกเปลือกแล้วก็เอาที่ปอกผลไม้อะใส่เอาเลยนะคะมันบางๆแต่ถ้าเราเอามีดหั่นแล้วมันจะหนานะคะแล้วก็แช่เกลือไว้เลยโรยเกลือแล้วก็
อืม
ไว้สักห้านาทีหรือสิบนาทีแล้วเราก็มาเคล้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 าให้มันเข้ากันก่อนนะคะแล้วเราก็หมักทิ้งไว้อย่างนั้นสักห้านาทีนะคะ
อืม
ฟักของเราก็จะนิ่มมันก็จะห่อได้นะคะ ส่วนมากฟักก็จะหาซื้อง่ายอยู่นะคะบางบ้านก็ปลูกเองนะคะ
อันนี้เอาไปไปเอาที่สวนพี่ชายผมมาเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าไม่ได้เห็น
มันจะ หวานธรรมชาติของฟักของเราเลยนะคะ
<laughs> อืม
เขาเขาเขาสร้างบ้าน
อร่อยครับคุณผู้ชม
เขาสร้างสร้างบ้านบ้านเราเลย
อืมสร้างบ้านบ้าน
<laughs> ครับ
อะไรไหมครับ
เอาครับ
อือหืออร่อยใช่
อืม
หมู
ไหม
แสดงว่าอร่อยจริง
ไข่
ไข่เดี๋ยวยายเป่า
<laughs> เตอร์ชอบกินไข่มากเลยนะครับ ชอบไหมลูกไข่อ่ะ
ชอบครับ
อืม
เราจะ
ไงลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นสูตรง่ายๆด้วย
ค่ะ แค่ง่ายๆนะคะ
บางทีเรานึกอะไรไม่ออก
ค่ะ
เบื่อต้มจืดแล้วลองมายัดไส้กินดูครับอร่อยจริงๆครับ
อืม เราก็ใจเย็นๆหน่อยนะคะตอนม้วนแล้วก็ยัดไส้
อืม
<laughs> ต้องใจเย็นตรงนี้นิดนึงนะคะ ง่ายๆนะคะ
โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่กับพัตเตอร์หน่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะวันนี้ ฟักยัดไส้นึ่งซีอิ๊วแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูก
ั บ
ไม่บายท่านผู้ชมวิวิลิแทนอ่ะ ดูครับท่านผู้ชม
บ๊ายบาย